สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขามาแพ็คผ้าขาวม้ากันนะคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะ ตอนนี้นะคะ ยังแพ็คไม่เสร็จนะกำลังแพ็คต่อนะคะ คุณลูกค้าขากำลังแพ็คต่อนะคะ ตั้งใจว่านะคะจะส่งนะคะในวันนี้นะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะคะ ทั้งหมด 85 ผืนทั้งหมด 85 ผืนค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ราคาผืนละ 100 บาทค่ะ ราคาผืนละ 100 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ ในรูปแบบของผ้าขาวม้าค่ะ ในรูปแบบของผ้าขาวม้านะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาผืนละ 100 บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ สั่งซื้อ 5 ผืน 500 บาท หรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็น 10 ผืนค่ะ 10 ผืน 990 บาท 10 ผืน 990 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละค่ะไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยคลาสสิกแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย จะนำไปใช้งานในรูปแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อนะคะเป็นของที่ระลึกค่ะ ของที่ระลึกนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณของขวัญของฝากคุณลูกค้าขาซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านนี้นะ บอกว่าจะนำไปเป็นของที่ระลึกนะคะ งานบวชค่ะ จะนำไปเป็นของที่ระลึกงานบวชค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเนาะผ้าขาวม้าเนื้อผ้าฝ้ายผ้าขาวม้าเนื้อผ้าฝ้ายหนานุ่มนะ คุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่แบบพอดีใช้งานมากๆขนาดหน้าผ้า 75 เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้นะคะ สั่งซื้อ 50 ชิ้นขึ้นไป สั่งซื้อ 50 ชิ้นขึ้นไป คุณลูกค้าจ๋าป้ายงานตรงนี้ เราจัดทำให้ฟรีนะของที่ระลึกนะคะ งานอุปสมบทใส่ชื่อนะคะ ใส่วัดอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่วันที่ได้ด้วยนะ แต่วันนี้คุณลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไร ให้ใช้โลโก้ ให้ใช้แบรนด์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลย ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้คุณลูกค้าสั่งทำเข้ามาทั้งหมดนะคะ 85 ชิ้นค่ะ 85 ผืนขอบพระคุณมากๆเลย ราคาชิ้นละ 90 บาท ราคาชิ้นละ 90 บาทค่ะ เพราะว่านุ่มบอกว่านะคะ ถ้าสั่งซื้อ 50 ชิ้นขึ้นไป จะราคาสุดพิเศษนะคะ ราคาผืนละ 90 บาท และที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนะคะนำไปใช้งานนำไปส่งมอบส่งต่อนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะ แล้วก็ก่อนนำมาใช้งานอีกครั้งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนะคะนำไปรีดก่อนนะ ก่อนนำมาใช้งานก็นำไปรีดก่อนจ้ะพี่ สวยดูสิมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ของเรานะคะจะเลือกเป็นผ้าขาวม้าสีสันสดใสค่ะ ผ้าขาวม้าสีสันสดใสเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะซื้อไปเป็นของขวัญของฝากเนาะนี่แหละค่ะ สวยมากๆเลยจ้ะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลย 5 ผืน 500 บาทนะคะ 10 ผืน 990 จ้า ผ้าขาวม้า